ห่อแหนมซี่โครงมาจากอุบลราชธานีนะครับ ห่อมาประมาณ 10 กว่าวันก็ยัง ห่อได้นะ มาถึงภาคใต้ตอนนี้พอดีกินเลย กำลังเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆก็ได้ ตอนนี้ก็สามารถทอดได้เลยนะ แต่เราจะไม่ทอดธรรมดา เราจะทอดแบบทอดน้ำเปล่า ทอดน้ำมันน่ะเยอะแล้ว ได้ยินว่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ เดี๋ยววันนี้จะมาทอดน้ำเปล่านะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราตั้งกระทะ ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเทแหนมลงไป รวนให้สุกอะไรประมาณนี้ แล้วก็รอให้น้ำมันแห้ง หรือว่าถ้าน้ำมันเยอะไปแล้วก็เทน้ำออก แล้วก็ รวนให้มันมีความเกรียมนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าแหนมซี่โครงมันทำได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณย่าเลยนะ คุณย่าส่งต่อให้คุณอาทำนะครับผม ก็รสชาติ ตั้งแต่วัยเด็กแล้ว รสชาติเดิมที่คุ้นเคย ตัวนี้ถ้าทอดน้ำมันนะ มันก็จะมีพวกกระเทียมเจียวอะไรให้อยู่แล้วนะ ก็คือแกะถุงออกมาทอด กินได้เลย แต่นี่จะลองทำแบบ ทอดน้ำเปล่าดู โอเค แล้วก็ ใส่น้ำเปล่า ใส่กระทะ รอให้มันสุก หรือใครจะเติมพวกพริกไทยอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวรอให้มันสุก แล้วก็ รอให้น้ำมันแห้งประมาณนั้น กลิ่นหอมน่ากินเลยนะเนี่ย สูตรแหนมซี่โครงสูตรดั้งเดิมสูตรคุณย่า คุณยายลำยอง กลิ่นหอมน่ากินมากครับผม รู้สึกว่านี่จะใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะ ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะ ตอนนี้น้ำแห้งแหนมก็สุกแล้วนะ แล้วก็ ก็จะมีบางส่วนที่มีความเกรียมๆขึ้นละ คนต่ออีกสักหน่อย กลิ่นก็หอมมากนะครับผม คนให้มัน มีความเกรียมสักหน่อยก็พอ เดี๋ยวเราขึ้นมาชิมดู โอเค ตอนนี้น้ำก็แห้ง แล้วแหนมก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองมา ชิมกันดูว่ามันแตกต่างจากทอดน้ำมันหรือเปล่า โอเค อร่อย อร่อยเหมือนกัน สรุปว่าทอดน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ดีต่อสุขภาพมากกว่าด้วยนะ โอเคครับ แหนมทอดน้ำเปล่าได้ครับ อร่อยครับ แหนมจากอุบลส่งมาภาคใต้ ไม่มีน้ำมันก็ทอดแหนมได้ นี่ อร่อยครับ อร่อย